ก็โอเคครับผมวันนี้อยู่กับ Free Fire นะครับผมเรามาลงแรงกันต่อกับการลงแรง ซี สี่ ในมือถือของเรานะครับผม อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่วะสามหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ
The true clash is upcoming
โอเคเรามาอยู่ใน เกมแล้วนะครับผม เริ่มเกม มาแรงเราจะเลือกเป็นตัวของเอ่อ
between me and Horizon.
เอ็ม ห้าร้อย แล้วกันนะครับเกมนี้ตึงๆนะครับผมแบบอืมนี่มันต้องโดนหัวแล้วล่ะเกมเนี้ยแบบตึงเปี้ยตึงเปี้ยครับอืมตอนนี้เราก็แบบรอเวลาอีกสองวินะหนึ่งศูนย์ไป let's go ขึ้นสะพานไปแบบตึงๆแล้วก็โดดไปหนึ่งทีครับยิงเป็นฟ้าไปหนึ่งทีไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับยิงไปงั้นแหละลองเชิงลองเชิงลองเชิงไปแล้วกำลังวิ่งไปแบบด้วยความเร็วเหนือเสียงครับกระโดดมาอีกหนึ่งทีเพื่อกระโดดเพื่อนั่นสิกูโดดเพื่ออะไรแล้วจังหวะนี้ก็ปาดขวาออกมาครับมับไม่โดนครับโดนล้มแล้วเขายืนนิ่งๆทำไมไม่โดนไม่โดนยังไม่โดนอยู่กระโดดปาดขวานี่และเรียบร้อยหัวแตกครับสองร้อยห้าสิบสามนะจังหวะนี้เพื่อนเราล่วงไปอืมแล้วก็ชากกระชากไม่โดนกระชากไม่โดนกระชากเอ้ยโดนมาสองร้อยหกสิบเจ็ดนะเรียบร้อยแล้วกลายเป็นพุ่มหญ้าเดินดินโง่ๆ
First blood.
เพื่ออะไรวะ <laughs> การพุ่มหญ้าเพื่ออะไรแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนวะอีกตัวนึงอยู่ไหนอะเอ้าอีกตัวนึงหายอะหายไปไหนวะเราชุบเพื่อนก่อนแล้วกันนะน่าจะ easy แล้วนะครับดาวนี้อ่ะเรียบร้อยเพื่อนเพื่อนเขาออกเหรอน่าจะออกนะโดนวงบีบแตกนะน่าจุดนี้เกมนี้แบบ
Double kill. You may have brawn,
เห็น ไอ ตัวเสื้อเขียวน่าจะตึงอยู่นะไอตัวข้าง
but I have the
airdrop อ่ะอืมจริงเมื่อกี้เห็นเห็นทักษะการฉีกการปาดการกระโดดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างน่าจะใช่นะน่าจะตึงพอสมควรนะไอตัวเขียวเมื่อกี้โอเคพัก เอ็ม ห้าร้อยกับ เอ เอ็น มานะตอนนี้มาดูกันว่าจะได้สักหัวหรือเปล่านะไม่หัวเข่าก็หัวคนละเอาจริงๆตาเนี้ยไปละอือหือ M เอ เอ็น นะ เอ เอ็น เอ เอ็น สีม่วงนะ เอ เอ็น สีม่วงครับปาดขึ้นมาที่หน้ารถเก๋งแล้วส้มๆมองๆอยู่ข้างหน้ารถตู้นะครับผมแป๊บนึงเอ้ยแล้วเขาปาดขวามาเห็นลางๆเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เขาปาดขวามานะเมื่อกี้เห็นไหมปาดขวามานะ
First blood.
เอ้ยแล้วปาดซ้ายไปตัวหนึ่งนะแล้วใครตั้งไอวอลนี่เอ้าเอ้ยอยู่ตรงซ้ายตัวหนึ่งเห็นอยู่แวบๆนะจังหวะนี้ยังไงครับและตรงกล่อง airdrop มีหนึ่งตัวนะยังไงยังไงสองตัวนี่หว่าปะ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 เราซัดเลยหัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งหัวครับตัวบนตัวบนซัดไปอีกสองหัวครับโอ้โหคมคมเฮ้ย เอ เอ็น อ๋อเรียบร้อยโดนมั่งว่าและไอ้เสื้อเขียวต้องตึงไอ้เสื้อเขียวเอาแล้วเพื่อนเก็บเสื้อเขียวได้ครับตอนนี้เป็นสองต่อหนึ่งฮะและชุบผมได้ตอนนี้เป็นสามต่อหนึ่งครับและทีมตรงข้ามเลือกที่จะชุบหรือเปล่าแต่เพื่อนเราซ้ำไปหนึ่งตัวและซ้ำไปสองตัว
Double kill.
และเพื่อนเราปาระเบิดไปนะและซ้ำไปสามตัวตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวเราก็ดันเลยแล้วกันนะสามต่อหนึ่งนะน่าจะไหวนะกลายเป็นพุ่มหญ้าเดินดินเอาไม่มีว่ะเอ้าเอ้าอ๋ออีกคนนึงเขาน่าจะออกนะฝั่งนู้นโอ้โหถ้าไม่ออกน่าจะตึงกว่านี้นะตอนนี้ก็ สองศูนย์แล้วนะครับผม
You may have brawn, but I have the brain.
ตอนนี้เรามีปืน ยู เอ็ม พี กับเอ่อ เอ เอ็น แล้วก็ เอ็ม ห้าร้อยนะตอนนี้เราซื้อเกาะสามกับหมวกสามมานะไม่ใช่หมวกสามหมวกสองนะครับผมก็ควัก ยู เอ็ม พี มานะครับผม เฮ้ยจังหวะนี้เหลืออีกเก้าวินะวิ่งชนขอบแดงๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม ตึงมากสองศูนย์แล้วอาจจะมีการพลิกเกมกันเกิดขึ้นก็ได้นะใครจะรู้นะ จังหวะนี้เราไม่ปงไม่ปาดแล้วเราฉีกกลางมาเลยครับผม เดินมากลางแบบแบบตึงๆอ่ะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่เดินมาแบบตึงๆอ่ะแต่ที่เรารู้เรารู้แล้วว่าทีมเขาออกคนหนึ่งเราไปยิงคนออกก่อนดีกว่า <laughs> เรา ไปยิงคนออกก่อนดีกว่าวะ เอาเลยเพื่อนเราสอยไปได้หนึ่งตัวนะณจุดนี้
ช่วยด้วย
สอยไปได้หนึ่งตัวยังไงครับ
First blood.
ตึงตึง สอยไปแล้วหนึ่งตัว เราไปยิงคนออกก่อนเจอแล้วคนออก เอาลากไม่โดนเอาลากไม่โดนเอากดตัวไปแล้วกันโอเคโอเคกดตัวไปแล้วกันเอาแล้วเขาออกสองสงสัยท้อละโดนไปสองศูนย์เรียบร้อยแล้วกดไปสองนะฮะกดคนออกแบบนี้เนี่ยชอบ
Double kill.
ชอบเลย ชอบจัดเลยกดคนออกเนี่ย <laughs> เหี้ยจริงๆเลย จังหวะนี้เราปาดออกมานะครับยังไงครับปาดขวาออกมาจังหวะนี้ มีใครอยู่หรือเปล่าเอ้ยแล้วตรงนั้นหนึ่งตัวเอ้ยแล้วลากเราไม่โดนเรียบร้อยเข้าหัวหัวแตกไป
Triple kill.
เรียบร้อยครับสามศูนย์นะฮะ จะสี่ศูนย์หรือเปล่าอาจจะมีการพลิกแพลงกันเกิดขึ้นก็ได้นะ
You may have brawn,
เฮ้ย
but I have the brain.
คนดูบอกกูไม่รู้เลยมั้งว่าจะพลิกไม่พลิกอาชีพหายดูเวลาก็ดูแหละว่ามันต้องพลิกขึ้นมาสักสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเกมอะ เวลาการอัดคลิป อะไรกันนี้ตอนนี้ก็สามศูนย์แล้วนะครับผมตอนนี้เราเล่นเป็นตัวของ sniper อะไรสักอย่างลืมชื่อไปแล้วนะครับผม กับ ยู เอ็ม พี นะมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้ ตังเรามีอยู่ประมาณพันสามนะครับผม มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าครับจังหวะนี้เราพา map ไปเลยครับแล้วปาดขวามาเล็กน้อยปาดขวามาเล็กน้อย มาดูเชิงทีมตรงข้ามว่าปาดขวามาเล็กน้อย แล้วปาดขวามาอีกฮะ ปึ๊บแล้วนั่งยองๆเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ทีมตรงข้ามมาซ้ายนะฮะเพื่อเราเอาแล้ว scope ไปเล่นๆหนึ่งทีเพื่อเราโดนแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้เสื้อเขียวเสื้อเขียวมาแล้ว scope ไปลูดมาโอ้โหแล้วเขาควักลูกซองเรียบร้อยเลยกูร่วง
First blood.
แตก
Double kill.
เรื่อยเลยเตะ แตกเรียบร้อยสองต่อสี่แล้วนะจุดนี้ เหมือนสองต่อสองนะทีมนู้นเขาออกสองเลยว่ะเรียบร้อยครับตัวใหม่ตัวใหม่ร่วงไปแล้ว
Triple kill.
เรียบร้อย เรียบร้อย สองต่อหนึ่งฮะ จังหวะนี้สี่ต่อหนึ่งฮะจะไหวหรือเปล่าเลือดอยู่ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
Ace.
และรู้สึกว่าทีมเขาจะดันมาแล้วนะเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับสี่สามหนึ่ง สกอร์ตอนนี้สามหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยบอกแล้วไอ้เสื้อเขียว โคตรตึงอ่ะ
You may have brawn,
ตึงก็
but I have the brains.
แบบนี้นะโอ้โหแบบนี้ผมไม่ ไม่ค่อยชอบเลยแบบเนี้ย <laughs> มันหามุมยิงยากครับหรือผมหามุมยิงไม่เป็นก็ไม่รู้ น่าจะหามุมยิงไม่เป็นนะ จังหวะนี้เราควักซองควงกับ เอ เอ็น มานะเกมนี้ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะในอีกหก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยศูนย์ไป จังหวะนี้ยังไงครับอืม scope ไปหนึ่งที scope ไปหนึ่งที scope ไปหนึ่งที แล้วยังไงดูเชิงอยู่เล็กน้อยครับ ทีมตรงข้ามเขาจะดันมาหรือเปล่ารู้สึกว่าตรงนั้นจะมีหนึ่งตัวนะครับผม ยังไงดีครับเกมนี้ วับไม่มีครับผม ไม่มี airdrop ลงมาแล้วหนึ่ง airdrop นะครับผม จังหวะนี้เพื่อนเราอยู่ซ้ายนะ น่าจะทางซ้ายน่าจะไม่ต้องเป็นกังวลนะ แต่รู้สึกว่าทีมเขาจะอยู่ข้างหน้าเราตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเรามาซ้ายได้ไง เอาเพื่อนไม่ดูเลยโอ้โหฝั่งนู้น
First blood.
เพื่อนเรายิงลงไปหนึ่งโอ้แล้วไอ้เสื้อเขียวอีกแล้ว เสื้อเขียวมันมาตึงว่ะเรียบร้อยแล้วเขาซ้ำเลยนะ ไอ้เสื้อเขียวนะ ตอนนี้สองต่อสองนะครับผมสกอร์จังหวะนี้กับปืน เอ็ม สิบสี่ นะครับผมหลุดกดตัวไปนะอืมกดตัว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 
Double kill.
พี เอส นะครับผมนี่ พี เอส ปลอม
Triple kill.
จังหวะนี้เอ้ยหนึ่งหนึ่งครับกดตัวครับกดตัวเรียบร้อยครับโอ้โหกดตัวชนะไปได้แบบ ชนะได้แบบ easy นะแล้ว เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นของเรานะว่าเรายิงตอนสามเกมแรกไปเยอะนะ damage damage อาจจะน้อยกว่าเพื่อนนะเราไม่ได้ซ้ำศพไงอืม แล้วแบบยิงแล้วทิ้งยิงแล้วทิ้งไงเพื่อนอาจจะตามเก็บ damage เราได้ไงแต่เราได้ kill นะเจ็ด kill ก็ถือว่าตึงนะใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีหลาย อี พี นะไปแล้วจุ๊บๆ